สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาอธิบายระหว่างการเพิ่มเพื่อนกับการติดตามแตกต่างกันยังไง หลายคนยังสับสนกับการเพิ่มเพื่อนและการติดตามอยู่นะคะ หลายคนไม่สามารถแยกออกจากกันได้ วันนี้เราจะมาอธิบายให้ทุกคนเห็นอย่างชัดเจนเลยค่ะ ชมคลิปวิดีโอเต็ม กดชมวิดีโอ ด้านล่างเลยนะคะ ค่ะหลายคนยังสับสนอยู่นะคะ ว่า เราแนะนำให้คุณไปเพิ่มเพื่อน แต่คุณไปสับสนว่าเป็นการติดตามนะคะ วันนี้เราจะแยกประเภทวาดรูปให้คุณเห็นอย่างชัดเจนเลยนะคะ คือกฎของ Facebook นะคะ เขาสามารถให้คุณเพิ่มเพื่อนได้ 5,000 คนค่ะ โดยที่ไม่มีผิดกฎหรือซีซั่นหมดอายุอะไรทั้งสิ้นค่ะ ในเมื่อกฎของเขาให้เพิ่ม 5,000 คน แล้วคุณจะไปกลัวอะไรคะ เนี่ยค่ะ เมื่อเราไปเพิ่มเพื่อนแล้ว ทั้งสองคนก็เป็นเพื่อนกัน ในเมื่อเป็นเพื่อนกันแล้ว ก็จะเป็นผู้ติดตามคุณโดยอัตโนมัติ แต่ถ้าหากคุณเพิ่มเพื่อนไปแล้ว ปรากฏว่า เพื่อนคนที่เราไปขอเพิ่มเพื่อนเขาครบ 5,000 แล้ว เขาก็ไม่สามารถที่จะยืนยันกดรับเป็นเพื่อนคุณได้นะคะ เนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นเราจึงบอกว่าให้ทุกคน รีบเพิ่มเพื่อนให้ครบ 5,000 ก่อนค่ะ อันนี้คือวิธีการที่เรามาบอกทุกคนเป็นทางลัดนะคะ ให้ทุกคนก้าวกระโดดก่อนค่ะ เอาตรงนี้ก่อนค่ะ ในเมื่อสิทธิ์ของเราสามารถเพิ่มเพื่อน 5,000 คนแล้ว แต่เราเห็นหลายคนค่ะ เอา Facebook มาเปิดเป็นโหมดมืออาชีพ แต่มีเพื่อน 300 500 800 1,000 แต่มีผู้กำลังติดตาม 2,500 1,500 เราก็ไม่เข้าใจค่ะว่า ในเมื่อคุณมีสิทธิ์จะเพิ่มเพื่อนตรงนี้ได้ 5,000 คน แต่เราเห็นยอดกำลังติดตามอะ มากกว่ายอดที่เราจะเพิ่มเพื่อนตรงนี้อีกนะคะ อันนี้นะคะ คือแยกประเภทออกจากกันโดยชัดเจนนะคะ นี่คือการเพิ่มเพื่อนจาก Facebook ไม่มีผิดกฎ ไม่มีซีซั่นหมดอายุ ก็คือ เราสามารถเพิ่มได้วันละ 1,000 คนเลยค่ะ เมื่อเราเพิ่มครบ 1,000 แล้วระบบเขาจะเตือนเราเอง แต่เราก็ไม่ต้องไปกดกันติดๆเป็น 1,000 ทีเดียวเลยนะคะเขาจะมองคุณว่าเป็นสแปมนะคะ คุณก็กด100สัก100แล้วคุณก็มาทำกิจกรรมอะไรของคุณ คุณก็มาโพสต์ คลิปอะไรของคุณทำคลิปอะไรของคุณไปสักพักหนึ่งก็คุณก็ไปกดเพิ่มเพื่อน เพิ่มอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำไปหยุดไปอย่างเงี้ยค่ะ มันจะทำให้คุณได้เพื่อนอย่างรวดเร็วเลยค่ะ ตรงนี้เรามีฐาน ผู้ติดตาม 5,000 แล้ว ต่อไปเราก็เพิ่มเวลาได้อะไรของเราได้อีกนะคะ เราเห็นหลายคนมีโอกาสเพิ่มเพื่อนตรงนี้ แต่คุณไม่ทำมีบันไดขึ้นไป แต่คุณไม่ขึ้นบันได แต่คุณไปกระโดดหน้าต่างออกไป คือไปใช้วิธีนี้วิธีเดียวค่ะ ไปใช้วิธีการติดตาม มีเพื่อนมีผู้ติดตามอยู่300ไปติดตามสัก 1,500 อย่างเงี้ยค่ะ การติดตามนี้คือคุณกำลังวิ่งตามเขานะคะ คุณก็ อดตาหลับขับตานอนไปตามเขาไปตามเขาไปตามเขาไปกดติดตามเขาไว้แล้วคุณก็มาบ่นว่า ตามเป็นร้อยเป็นพันมา3คน5คน อันนี้คือเขามีสิทธิ์ที่จะไม่ตามคุณกลับก็ได้นะคะ ไม่ใช่ตามคุณและตามแล้วตามกลับด้วย นี่แหละค่ะที่ทำให้คุณซีซั่นหมดอายุ ก็คือไปกดตามเขาติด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 หวังใจว่าจะได้ผู้ติดตามมาเยอะๆ นี่แหละค่ะที่ทำให้คุณซีซั่นหมดอายุหรือโดนล็อกโดนบล็อกโดนอะไรนี่ค่ะ คุณใช้วิธีนี้ค่ะ ระบบของ Facebook นะคะ เขาสามารถให้เพิ่มเพื่อนได้ 5,000 คน และสามารถติดตามได้ 5,000 คนค่ะ เราทำทั้ง2วิธี ก็คือเพิ่มตรงนี้ให้ได้ 5,000 คนก่อน แล้วพอเราเพิ่มได้ 5,000 คนก่อน คุณก็มาทำวิธีนี้ก็ได้ค่ะ พอคุณมาทำวิธีนี้คุณก็จะได้ 5,000 คนเหมือนกันค่ะ พอได้ 5,000 คนแล้ว หลังจากนั้นคุณจะไปติดตามใครไม่ได้แล้วนะคะ ขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณจะทำยังไงให้เขามาติดตามเรา เท่านั้นนะคะ ก็อยู่ที่การทำคลิปของเราให้น่าสนใจแล้วให้มีคนมาติดตามเราเท่านั้นเองค่ะ เพราะฉะนั้น คุณสามารถตามเพิ่มเพื่อนได้ 5,000 คน ติดตามคนได้ 5,000 คน นี่ค่ะคือกฎของ Facebook เลยนะคะ ถ้าใครยังสงสัยอยู่หรือว่าจะมาแย้งอะไร กรุณานำความรู้มาแย้งเราด้วยนะคะ อย่าเอาความไม่รู้มาแย้งเรานะคะ ทุกคน เป็นวิธีก้าวกระโดดวิธีทางลัด เราบอกขนาดนี้แล้วนะคะ ไม่มีใครมาบอกขนาดนี้นะคะ ทุกคน ถ้าใครเห็นว่าดี ก็สามารถนำไปปฏิบัติได้นะคะนำไปทำได้เลยค่ะ ถ้าใครตามเพื่อนแล้วผิดกฎหรือโดนบล็อกอะไรเงี้ยมาบอกเราได้เลยค่ะ ตรงนี้ มาบอกเราได้เลยนะคะ ค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะคะ ถ้าใครชอบก็เอาไปทำได้เลยค่ะ แต่ถ้าหากเราได้แชร์ไปแล้ว จริตไม่ตรงกันหรือไม่ชอบในสิ่งที่เราแชร์ คุณก็ไม่ต้องนำไปใช้ค่ะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์เลยค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากราตรีบ้านสวนนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี ผ่านเกณฑ์เร็วๆนะคะ สวัสดีค่ะ